ต่างประเทศพุ่นนะ ผึ้งขมเลยว่าเห็ดอยู่อู้ดอกยางงามเลย ดอกเห็ดดอกนี่จะมันคักอีหลีนี่ได้บ่น้อ โอ้ยเห็ดเนี่ย ขาแต่ละขาเนี่ย กาสวัสดี เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อจ้ะ มาพอกับอีสานบ้านดุงกับยายพี่น้อง มาพอพี่พอน้องในบรรยากาศตอนแลงๆ น้ำล้นคันไฮคันหน้าเด้อคุณนะ น้ำฝนตกคักตกแน่อีหลี พี่น้อง มาลุ้นมาตามน้ำยาย เก็บเห็ดสองมือหลังๆหันกะบ่ได้ถ่ายคลิป ฝนตกลิ้นแห้งโพด ย่านกล้องกันน้ำบ่ได้เด้อพี่น้องก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง มื้อนี้ก็สิมาหาเบิ่งว่าหลงเหลืออยู่ก็สิ ยังอยู่ หลายเติบพุ่นละ เบิ่งนำกันสิได้สิหมานส่ำใด โอ้ยเอาบ่ได้แล้ว ฝนตกแห้งโพดแล้วเฮ็ดให้เห็ด เปื่อยพี่น้องข้างหลังเพิ่นสิเปื่อยแต่ว่าทางหน้าเพิ่นก็ เบิ่งก็ว่าเป็นตากินอยู่แต่ว่า ไปเอาเวลาเอาไปลวกนี่เปื่อย เปื่อยเบิดเลย โอ้ยนี่สามดอก พอกันในบรรยากาศตอน แลงๆเด้อพี่น้อง แต่ว่าตอนแลงคือได้เบิ่งคลิปตอน เที่ยงสิว่า ถ่ายยามมื้อแลงก็สิไปลงมือหน้าพุ่นละ มื้ออื่นพุ่นละ งาม สิได้บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ฝนตกลิ้นเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ ได้เห็ดบ่แม่นน้อยๆมีแต่ดอกงามๆก็ได้เห็ดสามสี่ดอก เป็นจั่งใดงอนนี่ โอ้ยฝนตกใส่คักหลาย ดอกเห็ดน้อยๆก็เป็นเฒ่าๆ เห็ดก็บ่ค่อยหลาย ออกรอบนี้บ่ค่อยหลายเลย มีคู่ละสองสามตา ปกติแล้วก็สิได้หลายกว่านั้นอยู่ สองดอกงามๆ โอ้พี่ดอกหนึ่ง พี่น้อง พี่น้อง อู้ดอกนี้บ่ได้เลย นี่ถ้าเป็นฝนเล็งๆทางหลังเพิ่นสิบ่ค่อยได้ดอกแต่ว่าทางหน้าเพิ่นดีอยู่เดะ ถ้าเป็นยามแล้งก็ได้คือเก่าดอกซ้ำนี่ แต่บานๆก็ยังบ่เน่าพี่น้อง โอ้ยเห็ดดอกนี่ว่าแม่น เห็ดต่างประเทศพุ่นนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ว่าแม่นเห็ดเผิ่งหวานเด้อพี่น้องปานกันเลยกับเห็ดเผิ่งหวานเมื่อต่างประเทศ พุ่นนะ ขาแม่ กำหุ่มเลย พุ่นนะดอกโอ้ยดอกขาอี ดอกน้อยเพิ่น ดอกน้อยเพิ่นก็งามคือกัน ดอกน้อย มันมีสามสี่ดอก โอ้ยเห็ดเนี่ย ขาแต่ละขาเนี่ย โอ้ยสมัวเน่าเนาะฝนตกห่ำเบิดคืน โอ้ยใครแน่บ่เน่าพี่น้อง พอได้อยู่ ฝนตกห่ำอยู่เบิดคืนเบิดเว้น ป่านนี้ยายจังเลยมาเก็บเพราะว่าฝนตกลิ้นพี่น้อง จนว่าบ่ายค่อยเศร้า โอ้โอ้โอ้มดแดงกัด มีพอได้เก็บน้ำคู่ มีได้เก็บเกือบซุมื้อ แต่ฝนตก หมองใดซุ่มเพิ่นก็ออกก่อนหมองใด โน่นเพิ่นก็ออกรุ่น หมองออกดอก ดอกเห็ดโอ้ยมดแดงกัดพี่น้องตัวนี้เราบ่ทันได้ออกจากเทื่อ ยายไปเก็บเห็ดอัน เก็บเห็ดปวก เห็ดปวกก็ได้จักปนนี่แหละ ดอกน้อยๆกำลังเกิด หาคู่นี่คือคือสิได้ ทอนี่ล่ะพี่น้อง เบิดหมองหาแล้วบ่มี เพิ่นอยากไหว้แด่แล้ว มีดอกน้อยก็บ่ค่อยหลาย เดี๋ยวสิพาไปหาคู่พุ่นบาดนี้ พอได้ตื่มกันพอได้แกง จักแกง โอ้ยน้ำไม่ยาลาบปักมือพี่น้อง นี่เสียดอกนึง ว่ามันเบิดแล้วก็ยังยังอยู่ นี่แต่ขี้ดินเด้อฝนตกใส่ เห็ดเปื้อนว่าซั่น เบิ่งดอกนี่ได้บ่ หมองออกหลอกแท้ โอ้ยยังสิแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เป็นตาได้แต่ว่าบ่ได้เด้เนี่ย เพิ่น เนี่ยทางหน้าเพิ่นก็ดีๆอยู่แต่ว่าทางหลังเพิ่นนี่ เวลาเอาไปลวกนี่เปื่อย ยามฝนเนี่ยได้ ว่ามันสิได้ได้เก็บถิ่มแต่ว่าเครื่องต่อเครื่อง มันยายเลือกเอาแต่ดอก คิดว่าเป็นตาได้แต่ว่าลางลางดอกบ่ได้เด้ เปื่อยแล้วก็เป็นเน่าๆเป็นนั่นบ่ได้พี่น้อง ก็สิพามาหาคู่นี้เด้อป่านนี้ คู่นี้ก็มาหาเล่มหั่นล่ะ เล่มเบิ่งว่าเมื่อวานนี่ก็ เธอเอาบ่เบิดว่าซั่น หาเอาแต่ดอกน้อยๆเพราะยังสิไปลวกค่อยจังสิบ่เปื่อย ภาพมุมสูงเด้อพี่น้องเอ้ย ดอกเห็ด โอ้ยดอกเห็ดหมองออกหลอก ได้ซ้ำบ่โอ้ บ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย นี่ได้บ่น้อ โอ้ยดอกนี้บ่ได้เลย นี่ได้บ่ ดอกนี้ก็สิได้อยู่ดอก โอ้บ่ได้มาเก็บแต่เช้าเนาะ สวยๆมาแล้วเป็นแนวใหม่ เบิ่งนี่ คือสิได้บ่ได้ ไปลวกมันซะก่อน ถ้าปกติแล้วถ้าบ่เป็นยามฝนนี่ได้เบิดเด้ดอกนี้ก็ได้ ดอกนี้ได้บ่น้อ ไปลวกลองพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง จักสิได้บ่ได้ โอ้ ดอกเห็ดที่มันบ่งามเด้อฝนตกใส่พี่น้องเลยมองออกดอก นี่กันนะ โอ้ยได้บ่เนี่ยลองเบิ่ง โอ้ย โอ้ยเมื่อวานนี่ก็จะแม่นบ่เห็นซะบ่ สองดอกนี่งามๆพี่น้อง นี่ โอ้ยดอกเห็ดดอกนี้ ดอกนี้ก็บ่ไข่ใหญ่ดอก นี่มองละดอกสองดอกพี่น้องนี่ ปาดอย่างสวยพุ่นน่ะ มีดอกนี้อีกดอกนึงอยู่ สวยๆคือกัน ได้บ่เนาะโอ้ยบ่ได้ซ้ำ โอ้ยฝน เอาอีหลีเลย เห็ดเปื่อยเบิด ดอกเห็ดเนี่ยมาเห็นอีก มีอีกหมู่หนึ่ง จังไดเอาได้บ่ คือเปื่อยเบิดแล้ว ฝนตกห่ำ อย่าคาดหวังเด้อพี่น้องพุ่นนะ ดอกเห็ดงามงามแต่ว่า จักสิเป็นจังไดเวลาเอามาลวก อุ้ยดอกนี้บ่ได้ซ้ำเด้อดอกนี้ใหญ่กว่าหมู่นะ นั่น บ่ได้ซ้ำได้สามดอก ถ้าเก็บตอนเช้าอาจสิได้อยู่ นี่สวยมาก นี่ดอกนี้ก็บ่ มาหล่นบ่ อาจสิได้อยู่บุ ดอกเห็ดมีแต่ดอกงามๆแต่ว่า ฝนตกหนักขึ้น ตกอยู่เบิดคืนเบิดมื้อ น้ำอยู่ในนาบ่มีก็จนมี ก็จนไหลออก นะ พี่น้อง โอ้ยมีที่ดอกนี้เกิดเต็ม ได้บ่ดอกนี้ โอ้ยดอกนี้ โอ้ยได้บ่เนาะโอ้ยบ่ได้ดอกนี่ไง โอ้ยถ้ามันยามแล้งนี่ได้เบิดเลยเด้ ดอกสองดอกน้อยๆโอ้ดอกนี้ดอกนี้บ่ได้ได้ดอกเดียว ตะเวนเก็บเห็ด ยามมาแลงเด้อแดดกำลังอ่อนๆ พุ้นน้ำพี่น้อง ฝนตกแห้งอีหลีเด้ โอ้ยมันมาพอสองดอกงามๆอีดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง โอ้ย ประมาณนี้เด้อค่อยสิบ่เปื่อย สวย โอ้ยจะแม่นมองออกดอกคักเนาะ ดอกเห็ดดอกนี่จะแม่นคักอีหลีพุ่นน่ะ แล้วก็สิพาเข้ามาเบิ่งในนี่เด้อพี่น้อง ฝนตกหลายแต่จนว่าน้ำแช่ หม้องไรเดียวของยายหม้องเกิดเห็ดดีๆหั่นล่ะ แต่เห็ดบ่ทันได้เต็มตาอยู่ น้อง ก่อน มาหานี่ตื่มไปให้มันพอเต็มตา เห็นได้ดอกนึงอะ ได้บ่เนี่ย โอ้ย บ่ได้บ่ได้ คุณดอกนึงเฒ่าคือกัน โอ้ย บ่ได้ดอกพี่น้องน้ำแช่เฒ่าเบิดแล้วล่ะ ดอกนี้ได้บ่โอ้ยเฒ่า มันเฒ่าดอกพี่น้องเน่า ดอกนี้บาดนี่ ดอกนี้คาดว่าคือสิได้อยู่ดอก ได้อยู่พี่น้องสองดอกมันได้อยู่ สองดอก ได้บ่เนี่ย ต้องสิได้อยู่ดอก ดอกเห็ดมีแต่สกปรกขนาดเลย โอ้ดอกนี้ได้บ่ โอ้ยบ่ได้พี่น้อง อย่างมานี่มาพอเห็ดผึ้งท่ามพี่น้อง มองเคยออกนั่นล่ะ โอ้ดอกแกงงามเลย แกงแกงแกงตื้มกันกับซุมอยู่เฮือน โอ้ยเห็ดผึ้งท่ามดอกนี่แม่ บ่เห็น เถาเลยเอาเป็นเสื้ออยู่กับนี้ละ เอาละเด้อพี่น้อง อีสานบ้านดุงกับยาย พาพี่พาน้องมาเก็บเห็ด ผึ้งขมเลยว่าเห็ดยูคาก็ได้เห็ดผึ้งท่ามดอกหนึ่ง อันนี้ยายสิย่างขึ้นไปเบิ่งเห็ดปวกก่อน เอากระตาวางไว้หั่น หนักกระตาพี่น้อง ยายก็ขอจบคลิป เก็บเห็ดยูคาเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อมันเป็นกำลังใจให้ยายเฮ็ดคลิปใหม่ๆเบิ่งต่อไปพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า ไปเบิ่งเห็ดปวกกิ๊กก่อนไหมพี่น้องเขาจะว่าโพดปวกกิ๊กออก คุณยายก็ได้มากันจักปนนี่ล่ะ ก่อนสิมาเก็บเห็ดยูคานะ ขึ้นมาทางพี่มาเบิ่งทางพี่สักก่อน